ก็เชิญท่านผู้ปกครองสามเณรปริ้นได้อาราธนาศีลเลย
นะโมตัสสะภะคะ
เอาเลย
หลวงพ่อต้องถือนี่ก่อนครับ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงพอเขา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พอเขาไม่ยังพันเตแล้วเขา เอาไม้ใกล้ๆนะแม่ไม่ได้ยินเสียงเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใกล้อีกแม่ ดังๆแม่จ๋า
มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
ไม่ต้องห้าชั้นนะ
ไม่ต้องนะโมสามพอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ้าวพระว่านโมตามเลยนะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ผมจำได้จำได้ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ให้สี่นะ ปาณาติปาตา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระม ณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ ปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุ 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 อ่า เนื่องจากลมแรงนะ ก็คงจะไม่ได้จุดเทียนส่องธรรม มาจุดแล้วก็จะดับ ก็ถือว่าคุณแม่จุดแล้วละกันนะ แม่นะพอดีเราอยู่ เวรที่เป็นช่องลมพอดี ให้คุณแม่อาราธนาธรรมต่อเลย
พรหมาจโรกา ธิปติสหัมปติ กัตอัญชริอัน ชีวรังอายาจทา สันติทัสสัตตปา ปาราชาคชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ณ บัดนี้อาตมาภาพ สามเณรธนัญชัย ชาญด้วยกิจ จากโรงเรียนอัสสัมชัญ จะมาแสดงพระธรรมเทศนา เรื่องความกตัญญู อาตมาภาพได้ไปธุดงค์ที่ประเทศอินเดีย มีอยู่วันหนึ่งอาตมาได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ เขาคิชกูฏ ณ เขาคิชกูฏนั้นก็ได้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความกตัญญูอยู่เรื่องหนึ่ง อาตมาภาพก็จะมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งสมัยพระพุทธกาล นั่นก็เป็นเรื่องราวของความอกตัญญูนั้น ของพระอาชาตศัตรู ที่หลงใหลในความโลภของตนเอง คืออยากเป็นใหญ่ครองเมืองแทนที่พ่อของตัวเอง จึงได้ลงมือที่จะฆ่าพ่อของตนเอง จึงได้จับตัวพ่อของตนนั้นไปขังที่กรง เพื่อทรมานให้พ่อของตนเสียชีวิต แต่พ่อของตนนั้นก็ยังไม่เสียชีวิต ออกมาถึงแม้ว่าตอนนั้นจะสั่งให้อดอาหารแล้วก็ตาม ท่านก็ยังทรงไม่เสียชีวิต เพราะว่าแม่ของพระอาชาติศัตรูนั้นได้แอบเอาอาหารเข้าไปเยี่ยมเมื่อครั้ง ถึงแม้ว่าผู้ขังจะจับได้ แต่นางก็ได้เปลี่ยนวิธีการไปเรื่อย จนตอนสุดท้ายก็ได้ตัดสินใจเอาอาหารทาตัว แล้วนำแป้งทาทับเข้าไป จึงเมื่อเมื่อถูกจับได้ นางก็ไม่ได้เข้าไปเยี่ยมอีกเลย พระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นบิดานั้นของพระอาชาตศัตรูก็ได้มองออกไปเห็นที่เขาคิชกูฏที่พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ ก็ได้เดินตามและทำตามพระพุทธเจ้า จึงทำให้พระเจ้าพิมพิสารนั้นยังไม่เสียชีวิต โดยการเดินจงกรมนั่งสมาธิ เมื่อพระอาชาตศัตรูรู้ก็ได้กรีดเท้าของบิดาของตนเอง เอาไปโรยเกลือทำให้ไม่สามารถเดินจงกรมได้อีก แล้วพระเจ้าพิมพิสารก็ได้เสียชีวิตลงในที่สุด วันที่วันที่พระเจ้าพิมพิสารเสียชีวิตนั้น เป็นวันที่พระอาชาตศัตรูได้กำเนิดลูกมาอีกคน แล้วพระเจ้าศัตรูก็เพิ่งมารู้สำนึกว่าตนเองได้ฆ่าได้ฆ่าพ่อของตนเองไปเพียงเพราะความโลภของตนเองนั้น ฆ่าคนที่ให้กำเนิดตนเองมา ฆ่าคนที่ได้ให้ลมหายใจ คอยดูแล คอยเป็นที่พึ่งให้แก่ตนเองนั้น เรื่องต่อไปอาตมาภาพจะมาเล่าเกี่ยวกับการตอบแทนบิดามารดาที่สูงสุด การตอบแทนบิดามารดาที่สูงสุดนั้น ไม่ใช่การให้เงินหรือให้ทรัพย์สมบัติอะไร แต่เป็นการให้ธรรมะแก่บิดาและมารดา การตอบแทนบิดามารดานั้น ควรทำณตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ อย่าไปทำตอนที่ท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้ว อย่าไปรอให้พระมาสวดหน้าโลง ต้องทำตอนที่ท่านยังอยู่ เรายังไม่รู้เลยว่าชาติหน้านั้นเราจะได้เกิดมาอยู่ร่วมโลกกันอีกหรือไม่ ในเมื่อเรามีโอกาสแล้ว ชาตินี้เราก็ควรทำให้ดีที่สุด เราจะไม่ได้มาต้องเสียใจทีหลัง ต่อไปอาตมาภาพก็จะมาเล่าเกี่ยวกับชีวิตของอินเดียที่แตกต่างจากประเทศไทยที่อาตมาภาพได้ไปธุดงค์มา ที่ประเทศอินเดียนั้นมีความแตกต่างกับประเทศไทยอย่างมาก เช่น การค้าขาย การเดินทาง ความเป็นอยู่ของที่นั่น ซึ่งมีความสกปรกไม่เป็นระเบียบเหมือนประเทศไทย การจราจรของเขาไม่มีการจัดให้ถูกระเบียบถูกกฎหมาย มีการบีบแตรการแซงไปเป็นธรรมดา คนที่อินเดียนั้นเหมือนเกิดมาเพื่อตายลง ไม่ได้เกิดมาเพื่อขวนคว้าหาทางที่จะให้ตนเองนั้นได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่เหมือนกับคนไทยเราที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้ อย่างเช่นอาตมาภาพ ที่บิดามารดาได้สร้างทุกอย่างเพื่อให้ลูกนั้นได้มีชีวิตที่ดี ไม่ต้องลำบาก และประสบการณ์ในการบวชครั้งนี้ของอาตมาภาพ คือการที่อาตมาภาพได้รู้ถึงการที่ไม่ต้องใช้ชีวิตที่อยู่ติดกับโลกภายนอก ใช้ชีวิตให้อยู่กับตนเองมากที่สุด ได้รู้จากการช่วยเหลือตัวเองอะไรหลายๆอย่าง เช่น การซักผ้าด้วยตัวเอง การจัดการทำอะไรด้วยตัวเองที่ไม่ต้องพึ่งผู้อื่น การบวชครั้งนี้เป็นเหมือนการเปลี่ยนชีวิตอาตมาภาพไปเลยก็เป็นได้ เพราะว่าได้เหมือนมาอยู่กับอีกโลกหนึ่ง โลกที่ไม่ต้องวุ่นวาย โลกที่เงียบสงบ ไม่เหมือนกับโลกที่ผ่านมา และต่อไปอาตมาภาพมีพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ท่านได้ทรงกล่าวไว้ว่า การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่แต่จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลังในการสร้างเสริมและสะสมความดีแสดงธรรมมาสมควรแก่กาลเวลา ขอยุติการแสดงธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสาธุกำลังฟังเพลินๆเลยหมดเวลาซะแล้วนะโอ้โหเทศได้ดีมากนะก็ใช้เวลาไปสมควรแก่เวลานะก็ให้ไว้เก้านาทีนะปริ้นก็ ครบถ้วนนะทั้งเรื่องอินเดียเรื่องความกตัญญูกตเวทีนะยกตัวอย่างเรื่องความกตัญญูโดย ก็จะให้เราเห็นตอนที่ไปที่ไหนในโลกที่เขาคิชฌกูฏนะใครนะที่กรีดเท้าพ่อ ใครลูกที่กรีดเท้าพ่อ เจ้าเลยนะครับบอส เจ้าชาติศัตรูบอสจะทำกับพ่องั้นไหม จะใช้แบบไหนวิธีไหนบอสจะทำกับพ่อวิธีไหนครับ จะทำกับพ่อวิธีไหนลูก ไม่กรีดเท้านะ กรีดที่อื่นแทน ก็เรื่องความกตัญญูเรียบร้อยเป็นกเทศที่ดีมากนะครบถ้วนทั้งอินเดียความกตัญญูกตเวทีก็เดี๋ยวเรา พักกันสักครู่นะเดี๋ยวพักกันสักครู่ขอพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาในช่วงต่อไปว่าจะเป็น แม่ชี ท่านไหนที่จะมาเป็นผู้บรรยายต่อไปนะขอพัก สักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่งขอหลวงพี่คิดก่อนนะให้เดี๋ยวกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นแม่ชีคนไหน